โจชัว เซิร์กซี่กองหน้าจากโบโลญญาได้เข้ามาเป็นนักเตะหน้าใหม่คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างเป็นทางการนะครับหลังจากมีข่าวกันมาหลายเดือนถือว่าเป็นเรื่องที่สมใจของเหล่าแฟนผีในการดีผู้เล่นที่รวดเร็วแบบที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนแผนงานของผู้บริหารชุดใหม่นำโดยเซอร์จิม แร็ทคลิฟฟ์กำลังไปในทิศทางที่ดีนะครับได้แนวรุกมาแล้ว1รายเท่ากับว่าหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นแดนหลังและกองกลางที่จะตามมาสมทบและยิ่งผลงานในการเล่นอุ่นเครื่องกับเอริค เทน ฮากที่พาทีมไปแพ้ให้กับโรเซนบอร์ก 0-1 พร้อมกับความไม่พอใจในฟอร์มการเล่นของกุนซือชาวดัตช์ยิ่งอาจจะต้องทำให้การเดินเกมซื้อขายนั้นรวดเร็วกว่าเดิมขึ้นอีกเหลืออีกเวลาอีก1เดือนนะครับก่อนจะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 สิงหาคมแมนยูไนเต็ดยังต้องทำงานกันอีกมากหากต้องการทีมที่สมบูรณ์แบบในฤดูกาลนี้ก้าวแรกพวกเขาทำสำเร็จแล้วนะครับกับการได้ตัวเซิร์กซี่เข้าสู่ทีมด้วยค่าตัวราวๆ 40 ล้านยูโรหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปบรรดาผู้เล่นที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนกันบ้างวันนี้ FootballMax จะพาไปดูรายชื่อผู้เล่นที่ปีศาจแดงให้ความสนใจพร้อมดูสถานการณ์ของดีลต่างๆว่ากำลังไปในทิศทางไหนอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League 2024 ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม 16 สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 11 โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ID Sport ช่อง 621 ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ เซ็นเตอร์แบ็ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงวางเป้าหมายเซ็นเตอร์แบ็กตัวหลักอยู่ที่ Matthijs เดอ ลิกท์กองหลังจากไบเยิร์นมิวนิกในตอนนี้มีการเจรจาเชิงบวกกับบาเยิร์นและตัวนักเตะเองก็ต้องการจะย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยนะครับนั่นเท่ากับว่าเหลือแค่การพูดคุยกันในเรื่องของค่าตัวระหว่างสโมสรว่าจะตกลงกันได้ที่จำนวนเท่าไหร่ถ้าปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญากับเซ็นเตอร์แบ็กอย่างน้อย1คนอย่างแน่นอนหลังการอำลาทีมของราฟาเอล วารานและต้องดูสถานการณ์ของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟว่าจะเป็นอย่างไรด้วยนั่นจึงทำให้แมนยูตกเป็นข่าวกับทั้งจอราร์ด เบนเวตและเลนี่โยโรในด้านสถานการณ์ของกองหลังจากเอเวอร์ตันยังไม่ได้เป็นในทิศทางที่ดีนักเท่าไหร่นะครับ โดยทางต้นสังกัดเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอเงิน 45 ล้านปอนด์พร้อมออปชั่นอีก 5 ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อย เท่ากับว่าเป็นการบอกปัดของทอฟฟี่ต่อดีลของแบรนด์เวดเป็นหนที่ 2 แล้วนะครับ ต้องรอดูว่าทีมงานของเซอร์จิมนั้นจะยังคงพยายามอีกเป็นหนที่ 3 หรือไม่ และอีกหนึ่งรายนะครับเลนี่โยโรต้องการไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดมากกว่าเพียงแต่ทางสโมสรอย่างลิวต้องการให้นักเตะย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหตุผลก็เป็นเพราะว่าทางแมนยูนั้นได้บรรลุข้อตกลงค่าตัวที่ 42 ล้านปอนด์หรือ 50 ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่ทีมดังจากฝรั่งเศสนั้นต้องการแต่ทางมาดริดนั้นยังยื่นข้อเสนอมาไม่เท่ากับแมนยูที่ให้มาและล่าสุดมีหนึ่งรายที่ชื่อผุดขึ้นมานะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่ฮือฮาไม่น้อยว่าทีมได้เจรจาไปยังโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยตามรายงานจากสกายสปอร์ตระบุว่าแมนยูได้เข้ามาอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยแม้ว่าตัวนักเตะและสโมสรได้เจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกมาอย่างยาวนานการเจรจาได้ผ่านไปหลายขั้นตอนแล้วนะครับสำหรับเลเวอร์กับบาเยิร์นแต่ยังไม่มีข้อสรุปใดๆนั่นทำให้แมนยูกำลังจับตาสถานการณ์นี้อยู่เช่นกัน กองกลาง เนื่องจากทีมงานของเซอร์จิมกำลังเร่งเดินเกมเสริมทัพไปที่กองหลังนั้นทำให้แดนกลางยังไม่มีผู้เล่นเป้าหมายคนไหนที่ดูชัดเจนมากนักทำให้เชื่อกันว่าหากแมนยูปิดดีลเซนเตอร์ได้สักหนึ่งคนก่อนถึงจะค่อยเดินหน้าคุยกับกองกลางที่เป็นเป้าหมายต่อไปนั่นทำให้รายชื่อผู้เล่นในลิสต์ของทีมที่สื่อนำมาเปิดเผยยังคงเป็นนักเตะเดิมๆไม่ว่าจะเป็นชูอัลเนเวสจากเบนฟิก้าเอเดียนราบิโอที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นและมานูเอลอูกาเต้แข้งจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและยังมีข่าวเพิ่มเติมกับอามาดูโอนาน่ากองกลางของเอเวอร์ตันอีกหนึ่งรายที่เริ่มมาแรงในกระแสข่าวรวมถึงมอร์เทนยูมันนักเตะทีมชาติเดนมาร์กที่โดดเด่นในยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มเมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับขึ้นอยู่กับขาออกของสโมสรด้วยเช่นกันนะครับเพราะเม็ดเงินของแมนยูที่สามารถใช้จ่ายได้นั้นมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกที่รั้งกระเป๋าตังค์พวกเขาเอาไว้อยู่นั่นเองฉะนั้นในรายของคาเซมิโร่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่เช่นเดียวกับข่าวของคริสเตียนอีริกเซนที่มีรายงานว่าอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมไปหากไม่มี2คนนี้แน่นอนว่าทีมจะต้องหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวอีกหนึ่งที่แฟนบอลไม่ควรมองข้ามก็คือโซฟิยานอัมราบัตที่มีการระบุว่าทางผู้บริหารเตรียมนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมว่าจะเลือกเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกหรือไม่หากผู้เล่นทั้ง3คนนั้นยังไม่ย้ายไปไหนก็มีความเป็นไปได้ว่ามิดฟิลด์จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมบวกกับคอบบี้ไมนูและสกอตแม็กโทมิเน่ในไลน์อัพกองกลาง กองหน้า แม้ว่าจะได้ตัวเซิร์กซี่เข้ามาอยู่ในทีมแล้วแต่แมนยูก็ยังคงมีเป้าหมายในแดนหน้าอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักอีกต่อไปนะครับเพราะทีมเองก็ได้ตัวกองหน้าที่ต้องการเข้ามาแล้วจากนั้นเป้าหมายอย่างไอแวนโทนี่จะเป็นผู้เล่นที่ทีมจับตาดูสถานการณ์อยู่ห่างๆและขึ้นอยู่กับผู้เล่นขาออกในทีมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นักเตะขาออก สิ่งที่สำคัญกับการจะนำใครเข้ามาจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นออกไปด้วยนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ในรายของคาเซมิโร่ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นกัปตันทีมในเกมที่เจอกับโรเซนบอร์กก็ตามรายงานจากเลอกิฟสื่อดังจากฝรั่งเศสระบุว่าอัลอิติฮัดนำโดยโรลองบองกุนซือของทีมนั้นต้องการตัวมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนไปร่วมทัพซึ่งต้องรอดูสถานการณ์อีกทีว่าเขาจะย้ายออกไปหรือไม่แต่ในสถานการณ์ของผู้เล่นคนอื่นนั้นก็มีความคืบหน้าอยู่บ้างเช่นกันหลังจากการย้ายออกไปของดอนนี่ฟันเดอร์เบกและวิลลี่คัมวาล่าอีกหนึ่งรายที่ใกล้จะออกจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นก็คือเมสันกรีนวูดลาซิโอนำโดยประธานคลาวดิโอโลติโตออกมายืนยันว่าสโมสรทุ่มเงิน 21 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกรีนวูดไปร่วมทัพโดยการเจรจานั้นเดินทางไปแล้ว 50% อย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่ลาซิโอเพียงรายเดียวที่ต้องการตัวนักเตะรายนี้ยังคงมีโอลิมปิกมาร์เซยที่มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นตอบรับข้อเสนอ 26.7 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เงื่อนไขสัญญาส่วนตัวยังไม่ได้มีการสรุปในรายของอารอนวานบิซาก้าก็มีการให้ความสนใจจากทีมดังอย่างเอซิมิลานตามรายงานของกาเซต้าเดโลสปอร์ตเนื่องจากตัวนักเตะเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับหลังใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอัตโนมัติและยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดส่วนวิกเตอร์ลินเดเลิฟที่เหลือสัญญากับทีมอีก1ปีเช่นกันก็ถือเป็นนักเตะที่สื่อมองว่าทีมกำลังมองหาช่องทางในการปล่อยตัวเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเฟเนบาเช่ที่ลือกันว่าให้ความสนใจประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคือกรณีของเจดอน ซานโชนะครับที่ล่าสุดได้กลับมายังแคริงตันเพื่อฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มีรายงานว่าในระหว่างการสนทนาทั้งคู่ได้ไตร่ตรองถึงประเด็นในอดีตและทั้งคู่ตกลงที่จะ move on กันต่อไปโดยทิ้งเรื่องราววิวาทะต่างๆเอาไว้ข้างหลังซานโชกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งแล้วนะครับแต่ถ้าแฟนบอลได้ตามข่าวก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้เดินทางไปยังนอร์เวย์เพื่อเล่นเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากเรียกความฟิตได้เพียงไม่กี่วันและนั่นเป็นสัญญาณว่าเขาจะกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งนะครับพร้อมกับจะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในช่วงปรีซีซั่นซึ่งน่าจะเริ่มจากเกมกับเรนเจอร์สที่สกอตแลนด์ในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax